กุ้งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดข้าวผัดกุ้ง ใส่ซี้นหมูใส่กุ้ง น้องกอล์ฟเพิ่นอยากพี่น้อง มันสุกแล้ว น้ำตาลเด้อพี่น้อง เอาหมักเล่นใส่พี่น้อง ลืมหมักเล่น ผัดเกือบได้ครึ่งทางละ ลืมหมักเล่น ถึกมันเราใส่หมักเล่นก่อน ผัดหมักเล่นมันแตกมันสุกก่อน คนให้มันเข้ากัน ข้าวผัดแล้วเด้อพี่น้อง สาวอึ่งกะแบ่งให้น้องต่ายเอาเมือกินอันอยู่เฮือนอัน บ่อนเพิ่นเลี้ยงเด็กพี่น้อง เพิ่นอันนะข้าวผัดพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากสบายดีป้าลุงผัดบ่มีมือพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เมือ เอิ้นเพิ่นมาเอาข้าวผัดพี่น้องเอ้ย แล้วเด้อจ้าพี่น้องทุกคน ผัดข้าวใส่กุ้งใส่หมูพี่น้อง แล้วก็มีแจ่วน้ำปลาเด้อ แจ่วน้ำปลาใส่น้ำแม็กกี้ แล้วก็น้ำบักนาวพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บเด้อ สาวอึ่งเฮ็ดแล้วแซ่บ สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุง วันนี้เราก็มากินข้าวผัดแล้วก็กับกุ้งเด้อ
ข้าวผัดกุ้งพี่น้องเอ้ย จับบ่วงดีๆ เด้อ
หอม แซ่บแบบ
กราบสบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มากินข้าวผัดกุ้งพี่น้อง กินข้าวแลงเด้อพี่น้องเอ้ย เจียวน้ำปลาปนน้ำปลาปนน้ำปลาเกลือกับมะนาวหวด แซ่บ เพราะว่าน้ำอันข้าวผัดเฮาสะอึ่งเฮ็ดจืดลง ปรุงไว้นี่ ถ้าใส่แต่น้ำปลามันเค็ม ถ้าเมื่อกี้ปนนิดนึงแล้วก็ น้ำมะนาวหวด หอมพริกดิบ เออยุงหลาย กุ้ง โล 500 บาท
เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวกุ้งมันมีน้ำได้กุ้งนี่ระวังได้กุ้งมันมีน้ำเด้อพี่น้องเด้อระวังเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งมันมีน้ำได้
กุ้งมีน้ำมันก็ว่า มันมีอันนั้น มีกาบมัน
มันดื้อปากทางนี้ออก
เอาขึ้น ให้แท้ให้ว่า ไม่พัดบ่ทัน นานเฮ็ดกินนะพี่น้อง อยากกินข้าวผัดกุ้ง น้องก๊อฟก็มักกุ้ง น้องต่ายก็มักกุ้ง ผัดอยู่ประเทศอึดกุ้ง กินเมนูนี้แล้วก็อิ่มแล้ว นอน มันมีอย่างมากมาย มื้ออื่นสิไปขายผักอยู่ตลาด ซื้อผักมาขาย ก็ได้ ข้าวไทยอย่างฮ้อน ยุงหลาย บ่วงก็มีครับ น้องต่ายกับดีใจพี่น้อง แม่เฮ็ดข้าวผัดกุ้ง
ยุงกัด
เอากิน
ยุงกัดเฮากิน
แซ่บบ่
กุ้งกัดไม่ได้ กุ้งหากุ้งแล้ว
มันเบิดแล้ว มื้อเดียวก็ล้น ซื้อกุ้งมาหลายพี่น้อง 2 ขีด 2 ขีด 50 บาท ถ้าแปลงเงินไทย เงินดาว 30 พัน คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซึ่งโพสต์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า มันมืดแฮงแล้วพี่น้อง